พี่วิตานะคะก็จะมารีวิวของเล่นเซตโพนี่นะคะนี่นะคะน้องก็จะเป็นโพนี่อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็มีสองตัวละครมาให้เล่นนะคะนี่ข้างในก็จะมีบ้านน้องนะคะเดี๋ยวแกะกันเลยค่ะ ว้าว ของกระเด็นออกมาแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะน้องยังเด็กอยู่เลยน่ารักมากหมุนหัวได้ด้วยแล้วก็ผมน้องน่ารักมากเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็จะมี กระเป๋าสีชมพูนะคะแล้วก็เป็นไดร์สีชมพูค่ะแล้วก็จะมีหวีนะคะหวีผมให้น้องได้ด้วยค่ะแล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกลิปนะคะทุกคนกลิป นี่นะคะเป็นกิฟแบบนี้นะคะแล้วก็มีถ้วยรางวัลต่างๆนะคะนี่เอาน้องเข้าไปอยู่ในบ้านนี่เลยนะคะ แล้วก็เป่าขน หวีขน ใส่กระเป๋า <laughs> น้องคว่ำไปแล้วค่ะ นี่ ใส่ให้น้องเลยใส่ขานะคะ <laughs> บ๊ายบาย